สวัสดีครับร้อยแปดอาชีพ วิทย์กีฬามหิดล ครับวันนี้เราก็จะพาพบกับศิษย์เก่าอีกหนึ่งท่านนะครับ ท่านนี้ก็เป็นรุ่นที่หนึ่งนะครับ ลองดูซิว่าผมจะไปพาพบกับใครเอ่ยนะครับ สวัสดีครับพี่นก
สวัสดีครับ
พี่นกผมรบกวนให้พี่นกช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
เอ่อชื่อพี่นกนะคะเอ่ออันธิกาธรรมผาตินะคะ ตอนนี้ก็เป็นเลขาธิการสมาคมกีฬาคอร์ฟบอลแห่งประเทศไทยนะคะ ก็สมาคมนี้เพิ่ง set up มากันประมาณสักสองสามปี แต่ว่ากำลังรุ่งนะ
ครับ
กำลังรุ่งนะคะ ตอนนี้ก็ทำเลขาธิการแล้วก็ในงานส่วนตัวพี่ก็เป็น organizer
อืม
จัดงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็บางทีก็จะไปเป็นอ่าอาจารย์พิเศษนะเขาเขาเชิญไปพูดเรื่อง event marketing สำหรับสาขาการจัดการ การจัดการทั่วๆไปนะยังไม่ใช่การไม่ใช่การจัดการกีฬานะก็ที่ราชภัฏนครปฐมก็จะเชิญไปในในวิชา Marketing แต่ถึงพอพอถึงในช่วงที่เรียน Event Marketing อะไรเนี้ยเขาก็จะเชิญไปในฐานะที่มีประสบการณ์ในการจัดอีเวนต์มา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วนะคะก็ประมาณนี้
พี่นกก็
อือฮึ
จบรุ่นรุ่นแรกใช่ไหมครับพี่นก
รุ่นที่หนึ่งรุ่นที่หนึ่งเลยค่ะรุ่นรุ่นที่หนึ่งนี่เราเรียนที่ศิริราชรุ่นที่หนึ่ง
<laughs> ครับผม
ค่ะตอนนั้นยังเป็นหลักสูตรสองปีนะคะรับสมัครจากวิทยาลัยพละสองปีแล้วก็มาต่อเนื่องที่นี่อีกสองปีเป็นรุ่นบุกเบิกเลยค่ะรุ่นแบบว่าเป็นเป็นพี่ใหญ่ <laughs> นะคะ
ครับนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้อยากให้พี่นกพูดถึงตอนสมัยที่เรียนนะครับ เรามีอะไรที่ชอบหรือประสบการณ์อะไรที่จะเล่าไหมครับช่วงที่เรียน
อือฮึ ช่วงนั้นที่เรียนเนี่ยพี่พี่เรียนนำตรงว่าทีแรกก็ยังไม่มีใครรู้จักนะคำวิทยวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยมหาลัยเราเป็นมหาลัยแรกเลยนะคะที่ท่านอาจารย์อ่าอาจารย์วิชัยเนี่ยท่านเอาไอ้หลักสูตรนี้มา launch ในในในบ้านเราก็ยังไม่รู้แต่ว่าว่ามันคืออะไรแต่แต่รู้ว่าตอนนั้นคือเขาเรียกกันว่าหมอสนาม
อืม
หมอสนามหมายถึงว่ามันมันไม่ใช่วิทยาศาสตร์การกีฬามันเป็นอ่ากีฬาเวชศาสตร์
ครับผม
แล้วใครๆพอถามว่ามันคืออะไรก็คือคือย่อง่ายๆคือหมอสนามแต่ว่ามันเขาเรียกว่าสมัยก่อนมันก็ยังไม่มีเทคโนโลยีของเมืองนอกยังไม่มีการสื่อสารอะไรที่แบบเยอะขนาดนี้
ครับ
เท่ากับตอนนี้เพราะฉะนั้นในการเรียนเนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้เข้มข้นในทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาเท่าน้องๆสมัยนี้ เราจะค่อนออกไปทางเวชศาสตร์
อืม
มากด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าก็เป็นการเรียนที่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยนะสำหรับการเรียนในชีวิตเนี่ยวิการเรียนที่นี่เนี่ยเราได้เรียนกับนักกายภาพบำบัดเราได้เรียนรวมกับคุณหมอบางบางวิชา สสมัยก่อนศาลายายังไม่เสร็จนะ
ครับ
มันจะมีบางวิชาที่ต้องมาเรียนศาลายาก็นั่งรถเมล์มาจากศรีราช โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของวิชาเรียนเนี่ยเราเรียนที่ตึกสลากชั้นสี่
อืม
แล้วก็มีบางวิชาที่มาที่ศาลายา ซึ่งตอนนั้นโอ้โหมาแบบ ร้อนอ่ะ
ครับ
มาแบบร้อนเลยอะต้นศาลายาต้นไม้ยังแทบไม่มี ก็เป็นการเรียนที่ผสมผสานทั้งสองทั้งสองทั้งสองที่ แล้วก็อาจารย์รุ่นเก่าๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เป็นอาจารย์ที่เขาคัดมาจากคณะแพทยศาสตร์บ้าง
ครับ
อาจารย์ที่เป็นอาจารย์ที่ที่ไม่ใช่ทางด้านนี้โดยเฉพาะส่วนใหญ่เป็นจะเป็นอาจารย์หมอที่ได้เรียนนะหลายวิชาเลยค่ะได้เรียนกับอาจารย์หมอโดยตรง
ก็ดีนะครับทีนี้อยากให้อ่าพี่นกพอหลังจากจบแล้วครับเพราะพี่นกอะมีเรื่องของประสบการณ์การทำงานที่หลากหลายมากเลยอยากให้พี่นกลองอ่าแชร์ประสบการณ์นิดนึงครับในเรื่องของการทำงานอะไรต่างๆตั้งแต่แรกๆจนไล่มาถึงปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ทราบแล้วครับว่าพี่นกทำอะไรนะครับ
ค่ะ ตั้งแต่จบมาพี่ก็ไม่ได้มาสายงานทางวิทยาศาสตร์การกีฬานะแต่ทางวิคำว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเปิดทางเปิดทางให้เราได้เข้าไปสู่ในโลกของการทำงานภาคการตลาดทางธุรกิจครั้งแรกที่พี่ทำงานเนี่ยจบไปเนี่ยไปสมัครที่บริษัทบางกอกแอธเลติกเราจะรู้จักในนามของรองเท้าแพน
อืม
รองเท้าเดียดอลล่ารองเท้าอะไรสมัยก่อนนะ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยบางกอกแอธเลติกซึ่งเป็นในเครือของสหพัฒน์
ครับ
ถามว่าแล้วแล้วพี่เข้าไปได้ยังไงช่วงนั้นเขาเปิดรับเจ้าหน้าที่ผลิตภัณฑ์น้องใหม่ในบริษัทเนี่ยมันจะมี Product หลายตัวมี Product ตั้งแต่ของเด็กของกีฬาอารีนาก็ยังอยู่
ครับ
หลายหลายหลาย Product รองเท้าแตะเฮลแคร์เดี๋ยวนี้อาจจะหายไปแล้วเขาฉะนั้นเนี่ยเขาถามว่าเอาไปทำอะไรนักศึกษาที่จบมาใหม่เนี่ยเขาจะเอาไปเป็นเจ้าหน้าที่ Product Product หมายถึงว่าคุณมีหน้าที่ในการทำตั้งแต่รองเท้าคู่หนึ่งเนี่ยการที่จะออกไปตลาดเนี่ยคุณจะต้องเริ่ม develop ตั้งแต่มันเป็น pattern อยู่ในกระดาษเป็นแบบเราจะต้อง contact กับดีไซเนอร์ว่าคอนเซปต์กับเขาว่าเราอยากจะได้รองเท้าแบบไหนอันนี้พูดถึงในแบรนด์ที่ผลิตเองในประเทศไทยนะไม่ใช่แบรนด์ที่ import มาจากเมืองนอกตอนนั้นพี่ดูรองเท้าเด็กโคโดโมะเป็นรองเท้าเด็กโคโดโมะถามว่าแล้วพี่นกไปได้ยังไงว่าเรียนจบวิทย์กีฬาไปโคโดโมะคือช่วงนั้นนะเป็นเป็นเขาเรียกว่าทางบริษัทเนี้ยรองเท้าเด็กโคโดโมะเนี่ยเขาจะเล่นกิมมิคตัวหนึ่งว่าเอาเอาทางด้านเขาเรียกว่าเอาทางด้านสุขภาพ
อืม
เข้ามาผสมผสานกับรองเท้าเด็กเพราะรองเท้าเด็กมันก็คือรองเท้าเด็กอ่ะอาจจะเป็นดีไซน์ที่มีสีสันนู่นนี่นั่นซึ่งเขาก็เดินทางมาถึงจุดหนึ่งละตอนนั้นเนี่ยเขามีความรู้สึกว่ามันต้องใส่ในเรื่องของสุขภาพเข้าไปเพื่อที่ค่อยๆขยับขยับให้มันเป็นแบบมีธีมการเล่นมากขึ้น
ครับ ครับ
พี่ก็โชคดีพี่ไปสมัครไปสมัครกันหลายคนอ่ามีเพื่อนๆจากมสววิทย์กีฬาที่เราเนี่ยก็ไปสมัครพร้อมกันพี่ได้รองเท้าเด็กโคโดโมะถามว่าทำไมพี่ถึงได้เพราะพี่จบมหิดลเพราะพี่จบมหิดลอย่างที่บอกอ่ะเขากำลังจะเล่นกิมมิคในเรื่องของรองเท้าเพื่อสุขภาพของเด็กกิมมิคเขาไม่มีอะไรเลยเขาเขาจะมีรองเท้าเขาจะใช้เขาเรียกว่า wording ในการโฆษณาว่ามี go go ที่แปลว่าเจริญเติบโตนะก็ rooms ที่แปลว่าห้อง go room เนี่ยคือคือเป็นห้องที่แบบว่าให้เท้าเด็กเติบโตเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเอานักวิทยาศาสตร์การกีฬาเอาเด็กมหิดลไปเพื่อจะให้มันมีความน่าเชื่อถือในข้อ ในข้อเท็จจริงข้อเนี้ยซึ่งจริงๆอ่ะไอ้คำว่า Gold Room เนี่ยพ่อแม่เราเนี่ยจริงๆอ่ะเคยใช้มาตั้งแต่เราเด็กๆอาจารย์ต้นพอจะนึกออกไหมตอนเด็กๆพ่อแม่เราซื้อรองเท้าให้แม่บอกว่าอ่ะเราใส่เบอร์สามสิบสองแม่บอกเอาเบอร์สามสี่ไปเผื่อโต
เพื่อต้องงาน
ถูกไหมคะก็คือสมมติว่ารองเท้าตรงนี้เขาบอกว่าเอ่อ
ใช่
Gold Room เนี่ยก็คือเขาจะมีช่องให้แบบว่าเด็กโตเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่เนี่ยรองเท้าเนี่ยปีละหนึ่งคู่เอ่อหกเดือนคู่หนึ่งสามเดือนคู่หนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละเราเอากิมมิคตัวนี้มาโฆษณาแล้วก็ว่าต้องมีสุขภาพเท้าที่ดีวันนั้นต้องมี
ก็เปลี่ยน
Gold Room เพื่อให้เด็กเท้าเจริญเติบโตคือจริงๆภาษาบ้านเราก็เรียกว่ารองเท้าเด็กเผื่อโตนั่นแหละ
ครับ
พ่อแม่เราก็ซื้ออยู่แล้วแต่ว่าเป็นกิมมิคในการทำโฆษณานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะ
ครับ
support ในเรื่องของข้อมูลตรงนี้ว่าเออมันดียังไงอะไรยังไงแล้วพี่ก็ได้เป็นเจ้าหน้าที่ผลิตภัณฑ์ที่นู่นก็ดูแลรองเท้าเด็กมาตลอดแล้วก็ทำค่อยๆดูแลไป
ครับ
develop ทำ marketing ทำโฆษณาทำกิจกรรมของมันแล้วก็ทำยอดขายหมายถึงว่าเราก็ต้องตั้ง target ให้ฝ่ายขายว่าเราผลิตรุ่นนี้มาเนี่ยฉันต้องการตัวเลขเท่าไหร่ในส่วนของการตลาดเนี่ยคุณต้องการตัวเลขเท่าไหร่คุณก็ต้องเอาตัวเลขนี้ไปให้กับฝ่ายขายว่าตั้งเป้าไว้เท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยรวมทั้งทำอ่ะเขาเรียกว่าโปรโมชั่นสมัยก่อนมีรองเท้ามีแลกของใช่ไหมรองเท้าแพรเด็กนักเรียนเปิดเทอมมาต้องมีของเล่นเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะประมาณนั้นก็สนุกสนานก็คือได้ความรู้ถามว่าจริงๆมันก็ความรู้จากวิทยาศาสตร์การกีฬามันก็ได้นิดหน่อยเนาะมันก็แบบว่าไปใช้อะนะแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ที่เรียกว่ามันก็ใช้ได้
ครับ ก็ต่อยอดไปนะครับ
ต่อยอดไป
อ่าเบิกทางของวิวิกีฬา
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
อะไรกัน พี่นกทำอะไรต่อครับ
ก็คือหลังจากนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนที่อยู่ที่นี่เขาบอกบางกอกแอธเลติกในเครือสหพัฒน์เนี่ยมันเหมือนเป็นโรงเรียนสอนคนที่ทำรองเท้าเลยนะสมัยก่อนตอนหลังเขามีไนกี้เข้ามาคือไนกี้เนี่ยเข้ามาก่อนแต่ว่าไนกี้เนี่ยก็คือสหพัฒน์เครือเดียวกันแต่แยกเป็นสปอร์ตเอจสมัยก่อนนะรองเท้าไนกี้แล้วส่วนใหญ่คนที่อยู่ที่เนี่ยส่วนใหญ่เขาอ่ะจะเป็นเหมือนโรงเรียนสอน
ครับ อืม
คนในวงการรองเท้ากีฬา step ต่อไปเขาก็จะไปอยู่ไนกี้รีบ็อกอะไรพวกนี้
ครับ ครับ
พี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ว่าพี่ตั้งเป้าไว้แล้วว่าต่อจากนี้ไปภายในสองปีพี่จะต้องไปอยู่รีบ็อก
อ่า
ขับรถผ่านหน้าสยามสแควร์จะเห็นหัวมุมลงลงหลังป้อมป้อมตำรวจนะถ้าอาจารย์ต้นสมัยก่อนน่าจะจำได้ตรงหลังป้อมตำรวจหัวมุมตรงนั้นคือคือออฟฟิศของรีบ็อกแล้วก็ด้านล่างเป็นโชว์รูมรีบ็อกใหญ่นะครับ
ครับ ครับ แล้วพอสมัยนั้นผมก็เคยขอสปอนเซอร์จากรีบอกเหมือนกันครับ
<laughs> ก็นี่แหละความเป็นพี่น้องเนี่ย
ครับ
ก็ก็ช่วยช่วยวิทย์กีฬาเราเกือบทุกรุ่นเลยนะที่เป็น
ครับ
manager ของฟิตเนสต่างๆในประเทศไทยในประเทศไทยนี่พี่เข้าฟิตเนสไม่พี่ไม่เคยเสียตังค์นะคะเพราะว่ามีพี่ๆน้องๆเนี่ยอยู่ตามพวกนี้เยอะ
ครับ แล้วหลังจากนั้นพี่นกยังไงต่อครับขยับขยายเรื่องของสายงาน
ขยับไปไปอยู่ที่รีบอกพออยู่รีบอกปุ๊บเขาก็สัมภาษณ์พี่ว่าพี่ทำอะไรมาบ้างพี่จบมหิดลทำไมพี่ไม่ไม่อะไรอย่างนี้ก็พี่ก็เล่าให้เขาฟังเขาบอกหูยถ้าคุณเขาเรียกว่าคุณรับ job description ขนาดนี้ตั้งแต่บางกอกแอธเลติกคุณมาอยู่ที่นี่คุณต้องเป็นผู้จัดการแล้วคือพี่บอกไงว่าที่บางกอกแอธเลติกเนี่ยคือเขาสอนงานคนทุกคุณเข้าไปเนี่ยคุณต้องทำวน
ครับ
loop ให้ครบว่าเหมือนคุณมีลูกคนหนึ่งตั้งแต่คลอดมาคุณจะทำไงให้ลูกคุณขายได้
ครับ
แต่ขณะที่ Reebok เนี่ยเป็นบริษัทต่างประเทศใช่ไหมคะเขาบริหารงานจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยเซลล์คุณก็ดู เซลล์ไป Marketing คุณก็ดูตรงนี้ไป Product คุณก็ดูเขาจะแยกหมดเลย
ครับ
นึกออกไหมฮะขณะที่บางกอกแอธเลติกเนี่ยเรารวมในคนคนเดียวเนี่ยทำตั้งแต่ต้นจนจบ แต่ที่ Reebok เนี่ยเขาจะแยกมาว่าอ่ะคนนี้ทำ Product มีหน้าที่นำเข้า อันนี้เราไม่ต้องออกแบบละ Reebok เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ของเมืองนอกเราต้องต้องเลือกเป็นคนคัดเลือกแบบมาจากเมืองนอก Product อันนี้เขาเรียกตำแหน่งว่าเป็น Product Product ก็คือจะดูแลทั้ง Product ทั้งเสื้อผ้าทั้ง Apparel ก็ Accessory อะไรทุกอย่างจะต้องเป็นคนเนี้ยที่จะเป็นคนดึงเข้ามา
อืม
Product เขายังแยกเป็นรองเท้าคนหนึ่งแบบดู เพราะว่าตลาดรองเท้ามันใหญ่มาก แล้วก็อีกคนหนึ่งดู Apparel Apparel ก็จะเป็นเสื้อผ้า Accessory กระปุกกระเป๋าอะไรพวกนี้แยกเป็นสองคน ส่วนพี่ก็จะได้เป็น Promotion
ครับ
เป็น Sport Promotion อ่าจะมีคำว่าสปอร์ตมาเห็นไหมคะ ก็ได้เป็นตอนนั้นมาที่ Reebok ยังไม่ได้เป็น Manager นะ
ครับ
คือขั้นต้นมาถึงเราต้องเป็นเป็นหัวหน้าก่อน
ครับ
หัวหน้าแผนกตรงนี้ ถามว่าพี่ดูแลเรื่องอะไร ดูแลเรื่องการกิจกรรมทั้งหมดของ Reebok กิจกรรมทั้งหมดต้องไม่ว่าจะจัดแข่งขัน เวลาสมมติเมืองนอกมีนโยบายมาอ่าช่วงนี้ Reebok ทำฟุตบอล พี่ก็ต้องในเมืองไทยเราก็ต้องทำฟุตบอล เมืองนอกสนับสนุนบาสเกตบอล พี่ก็ต้องทำบาสเกตบอลในเมืองไทย พี่เป็นคนจัดบาสสามคนคนแรกของเมืองไทย
อืม
นะ Reebok เมืองนอกในส่วนของฟิตเนสตอนนั้น
ครับ
launch อะไรฮะ launch Step Reebok
อ่า
จากต้นทันนะนะ
ทันครับแข่งอยู่ครับ
พี่ก็พี่ก็เป็นคน <laughs> สี่สี่พันสองร้อยบาทเข้ามาถึงสามพันแปดแล้วก็ขยับเป็นสี่พันสองตอนค่าเงินมันขึ้น
ครับ
พี่เป็นคนนำสเต็ปแอโรบิกมาเผยแพร่สเต็ป Reebok แล้วนะเรียกสเต็ป Reebok เผยแพร่คนแรกของประเทศไทย
ใช่ครับ
แล้วรับพอถึงไปถึงยังไม่ทันไรยังไม่เริ่มงานวันแรกต้องไปสยามเซ็นเตอร์แต่ก่อนนั้นโรงแรมสยามคอนติเนนตัลอยู่ใกล้ๆกัน
ครับ
เขาเปิดตัวที่นั่นที่พอเปิดตัวปุ๊บก็มีหน้าที่รับผิดชอบต่อว่าเราจะทำยังไงให้ไอ้สเต็ป Reebok เนี่ยมันเผยแพร่ในฟิตเนสในเมืองไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละพี่ได้ใช้สายสัมพันธ์ของพี่น้องวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้าไป
ครับ
พี่ก็เดินทางไปจัดทีมขึ้นมาทีมหนึ่งเป็นทีม demonstration
ครับ
ทีมไว้ demon สำหรับตามฟิตเนส เพราะฉะนั้นพี่ตั้งเป้าไว้แล้วว่า ภายในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ปีนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของฟิตเนสในเมืองไทยจะต้องมีคลาสสเต็ป Reebok นะฮะ แล้วก็เดินทางเดินทางไปไปเผยแพร่ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดจัดทีมไปอะไรอย่างนี้ ก็ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะอาจารย์ต้น
ใช่ครับก็ผมก็เป็นอยู่ในนั้นที่ได้ใช้เรื่องของอ่าสเต็ปไอตัวสเต็ปของ
ก็
Reebok ครับ
สมัยก่อนที่เป็นท่อนๆมานะ สี
ใช่
อันนั้นแพลตฟอร์มข้างบนจะเป็นเขียว แล้วข้างล่างจะเป็นม่วงเป็นเทาเป็นอะไร
ใช่เขียวตรงนี้มีตัวยาง
ถอดได้ใช่ใช่
แล้วก็ใช้ต่อ
แล้วก็ตอนหลังอ่ะ
ตอนหลังก็ดีขึ้น
ตอนหลังก็จะเป็นสีเทา
ขึ้นใช่ครับสีสีเทานี่ที่บ้านผมตอนนี้ยังมีอยู่ครับแล้วก็ปัก
<laughs> ตอนนั้นสี่พันสองร้อยบาท
ครับ
<laughs> นะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็พอพอถามว่าถามว่าพอเราเรา launch aerobic step step aerobic ซึ่งมันเป็น low impact ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องต่อเนื่องว่าจะต้อง support support ยูนิฟอร์ม support อะไรเพื่อให้มันเกิด Impact ใน
ครับ
ในฟิตเนสต้องให้ถ้าเกิดจะ Impact หมายว่า Instructor ในนั้นเราก็จะต้องใส่ชุดยูนิฟอร์มของ Reebok
ใช่ครับ
นะฮะอันนั้นก็ก็นั่นแหละฮะก็คือทำงานประมาณเนี้ยแล้วก็อาจจะจัดแข่งขันพี่จัดอ่าแข่งขันแอโรบิกแข่งขันสเต็ปแข่งขันบาสแข่งอะไรทุกอย่างจัดการแข่งขันทุกอย่างคือในตำแหน่งของ
เออ ใช่
sport promotion ตอนหลังก็เป็น manager ก็คือดูแลพวกเนี้ยก็เหนื่อยพอสมควรรวมทั้งนักกีฬาฟุตบอลบาสเกตบอลนักกีฬาทีมชาติไทยเราต้องไป contract ให้มาใส่รองเท้าเสื้อผ้ากีฬา Reebok จะเห็นว่าจะมีแต่ก่อนซิโก้ก็เคยใส่รองเท้าพี่เอ่อดุสิตเฉลิมแสนนี่ใส่กันมาเยอะอะชุดดีมทีมนี้เกือบเกือบทั้งทีมอะที่ที่ว่าอยู่ในในก็เรียกว่าดูการดูแลของพี่
ครับ ครับ
ตรงนี้ในภาษากีฬาสมัยนี้เขาอาจเป็น agent agent เหรอ
ครับใช่
agent ใช่ไหมมีหนังเรื่องหนึ่งเจอรี่แม็กไกวร์
ใช่
ทอมครูซเล่นเนี่ย
ครับ
เขาเป็น agent โอ้โหตอนนั้นอยากเป็นมากเนี่ยฮะคืองานหลักๆสมัยที่พี่ทำงานบริษัทนะ
ครับ
รีบอก
ก็ถือว่าเอ่อพี่นกได้ใช้ตัววิทยาศาสตร์การกีฬานะเป็นใบเบิกทางนะครับเข้าใน
ใช่
พวกนี้มากขึ้น
ใช่
ทีนี้ก็อยากจะถามพี่นกครับถ้าในแง่ของวิทยาศาสตร์การกีฬาพี่นกได้เอาไปใช้กับตัวเองกับครอบครัวคนใกล้ตัวอ่าสังคมประเทศชาติยังไงบ้างครับ
ใช้มากเลย
สั้น
นะจริงๆแล้วถามว่าในใกล้ตัวเนี่ยก็ใช้
ๆครับ
ที่บ้านนะตอนนี้คุณแม่คุณแม่พี่ก็
ครับ
ป่วยอยู่ก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อเดือนสองเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกเดินฝึกกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยพี่จะเป็นคนเขียนโปรแกรมให้ให้ว่าฝึกเดินวันหนึ่งเท่าไหร่แล้วก็กล้ามเนื้อส่วนไหนที่ควรจะต้องบริหารอะไรพวกนี้ก็ได้ดึงขึ้นมาใช้แล้วก็ในส่วนของการทำงานเองเนี่ยตอนนี้พี่เป็นเลขาธิการสมาคมเนี่ยสมาคมเองเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยสมาคมพี่เพิ่งได้แห่งประเทศไทย
ครับ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งตรงนี้นิดนึงว่าการที่สมาคมเนี่ยจะได้รับงบประมาณจากการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือไม่เนี่ยมันจะต้องมีคำว่าแห่งประเทศไทยก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะมี process ในการ set up สมาคมมาไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราเอากีฬาอะไรมาก็ได้อันหนึงแล้วก็มาจดเป็นแห่งประเทศไทยแล้วก็ได้รับงบแล้วก็ทำงานนั่นไม่ใช่เขาจะต้องมี
ครับ
requirement ว่ากีฬานี้เข้ามาแล้ว requirement ที่หนึ่งคุณจะต้องจัดอบรมกี่ครั้งต้องส่งแข่งต่างประเทศกี่ครั้ง จะต้องแข่งในประเทศไทยอะไรกี่ครั้งเราต้องทำตามหนึ่งสองสามสี่ตาม requirement ที่เขานั่นแล้วก็ถึงเขาถึงจะเสนอให้เราเป็นแห่งประเทศไทยได้แห่งประเทศไทยมีความสำคัญก็คือเราจะได้รับงบประมาณนักกีฬาก็จะมีสิทธิมีอะไรตามเหมือนนักกีฬาทีมชาติทั่วๆไป
อ๋อ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่ได้เป็นแห่งประเทศไทยเนี่ยเวลาที่เราไปแข่งต่างประเทศหรืออะไรเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถว่าเป็นตัวแทนทีมชาติไทยได้ สมาคมพี่เริ่ม set up ประมาณปีหกหนึ่งนะแล้วก็มาเริ่มยุ่งเลยพอหลังจากโควิดนี่ก็แบบทุกสิ่งทุกอย่างทั้งรายการนานาชาติทั้งรายการในประเทศไทยทั้งรายการขยายฐานผู้ฝึกสอนนักกีฬา เราเรามีนักกีฬาทีมชาติอยู่ในสังกัดเรา
ประเภท
เพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกสอนที่จะที่ฝึกซ้อมที่ต้องส่งแข่งขันในแต่ละรายการเนี่ย เราต้องมีนักวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้าไปดูแลเขาก็สามารถที่จะปรึกษากันกับโค้ชได้ แล้วก็เขาก็จะมีนักวิทยาศาสตร์การกีฬาในทีมเนี่ยซึ่งเราก็จะคุยกันว่าจะเอายังไงดี จริงๆ ตอนนี้พี่มีโปรเจกต์อันหนึงพี่อยากจะเนื่องจากกีฬาพี่มันเป็นกีฬาใหม่ อยากจะให้ เขาเรียกว่าทำในเรื่องของ การองศาการยิงของคอร์ฟบอลเนี่ยซึ่งซึ่งกีฬาคอร์ฟบอลเป็นกีฬาใหม่ฮะอาจารย์ต้น มันจะหาข้อมูลเนี่ยทั้งในประเทศและต่างประเทศค่อนข้างยากมาก แต่ว่าในในจริงๆแล้วในเมืองจีนเนี่ยเขาก็มีนะ มีเขาเรียกว่าคอร์ฟบอลเอ่อเป็น institute แบบ research เกี่ยวกับคอร์ฟบอลโดยเฉพาะเลย เราเคยส่งนักกีฬาเข้าไปร่วมอยู่ตรงนั้น ก็ไปอยู่ทิ้งหลายเดือนเหมือนกัน ทีนี้ในส่วนของนักกีฬาไทยเองเนี่ยโอเคเวลาเราแข่งเนี่ยรูปลงรูปร่างอะไรอย่างเงี้ยมันเราก็ในโซนเอเชียเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ว่าแบบว่าเสียเปรียบ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นเราเป็นกีฬาใหม่แล้วเราก็หาเขาเรียกว่าจุดหาข้อมูล support เนี่ย ยากมาก มันเป็นกีฬายุโรปอะยุโรปไม่ค่อยทำเรื่องพวกนี้อะอืมน้อยมากนะพี่หา research เกี่ยวกับเรื่องคอร์ฟบอลเนี่ยน้อยมาก พี่อยากรู้ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยคือสิ่งสำคัญของกีฬาเนี่ยก็คือการยิงประตูเหมือนบาสเกตบอล แต่ว่ามันไม่มีแป้นข้างหลังนะคะ ถ้าบาสเกตบอลเนี่ยปึ้งชนแป้นแล้วมันก็ลงมันก็ง่าย แต่อันนี้เป็นกลมๆเลยคอร์ฟเนี่ยแปลว่าตะกร้า
ครับ
คือคุณยิงเนี่ยฟึบคุณต้องฟึบเลย
สนุกครับแล้วก็มีความแม่นยำมากขึ้นเพราะมันไม่มีตัวกระทบ
ถูกต้อง แต่แต่แต่เนี่ยพี่อยากจะได้ หาคนที่จะทำข้อมูลตรงเนี้ยพี่เคยคุยกับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะทางทางทางศูนย์วิทย์นะฮะทางที่สมัยท่านท่านผอท่านตอนนี้ท่านเป็นท่านรองแล้วก็เคยคุยกับน้องวิทย์กีฬาเราเนี่ยแหละค่ะที่ดูแลเรื่องนี้ว่าพี่อยากได้เอานักกีฬามาเนี่ยแล้วก็ให้มาทำไอ้
ครับ ครับ
research ทำเก็บข้อมูลพวกนี้ให้พี่นิดนึงแล้วก็ได้ได้เรียนปรึกษาอาจารย์สืบสายด้วยตอนนั้นว่าจะทำยังไงดีว่าเราอยากจะได้มันมีเครื่องมือไหนที่มันจะจับว่าเออเราโยนลูกลงไปเนี่ยต้องเป็นลักษณะลูกโค้งลูกอะไรอย่างเงี้ยขนาดไหนแล้วก็ส่วนใหญ่มันต้องใช้กล้ามเนื้อมัดไหนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่ฝึกเพราะว่าจริงๆพี่ตอนนี้พี่ใช้นักกีฬาที่มัน transfer มาจากบาสเกตบอลแต่ว่าพี่ผลิตนักกีฬาเนี่ยควบคู่กันนะคะตอนนี้ก็คือเป็นพื้นฐานของคอร์ฟบอลเลยซึ่งมันไม่ทันใช้อ่ะนะเพราะมันเพิ่งไม่กี่ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็จะ transfer มาจากบาสเกตบอลบ้างเน็ตบอลบ้างแต่ส่วนใหญ่มันจะมาจากบาสเกตบอลแต่จริงๆนะถามว่ามันก็ไม่ได้เหมือนกันสักร้อยเปอร์เซ็นต์นะบาสเกตบอลกับและ muscle ที่ใช้บางตัวมันก็อาจจะไม่เหมือนกันนี่ค่ะเป็นเป็นอนาคตต่อไปที่พี่ต้องพึ่งวิทยาศาสตร์การกีฬาสำหรับสำหรับให้กับพัฒนานักกีฬาของพี่นะคะ
ก็ช่วงท้ายครับพี่นกอยากให้พี่นกทิ้งท้ายครับในกรณีของมีน้องๆสนใจอยากจะมาเรียนด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาครับพี่นกจะพูดยังไงครับถึงฝากให้น้องๆครับ
พี่ว่า วิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะสำหรับคนที่มาทางสายกีฬานะนอกเหนือจากคนที่จะเป็นเป็นเขาเรียกว่าสายพละโดยตรงที่เขามีหน้าที่ในการถ่ายทอดนะอ่ะพูดถึงการถ่ายทอดก่อนนั้นก็เป็นให้เป็นสายพละเขาในเรื่องของกีฬาแต่ว่าในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยพี่คิดว่ามันมันเข้าได้แบบเขาเรียกว่าทุกๆตำแหน่งนะอย่างอย่างสมมติในสมาคมกีฬาหรือในประเทศไทยเนี่ยมันก็ต้องใช้นักวิทยาศาสตร์การกีฬาทั้งนั้นแล้วพี่เชื่อว่าจากพี่เข้ามาทำงานสมาคมเนี่ยแทบจะไม่มีสมาคมไหนมีนักวิทยาศาสตร์การกีฬาเป็นของตัวเองพี่ไม่รู้นะอาจารย์ต้นต้องไปดูนะว่าเอ๊ะมหิดลเราควรจะลุกเข้าไปทางด้านนี้หรือเปล่าเขาเรียกว่าเข้าไป connect กับสมาคมโดยตรงไหมนักวิทยาศาสตร์การกีฬาของรุ่นน้องเราที่จบมาเยอะแยะเนี่ยมันน่าจะไปอยู่ประจำกับสมาคมไหนสมาคมหนึ่งไม่ว่าจะเป็นทางสายของฟิตเนสในสมรรถภาพในทางสายทางอ่าอะไรอ่ะอ่า psychology ก็มีแล้วต้องไอ้แต่ไซโคก็ขาดเยอะ
ครับ
ดังนั้นมันจะมีอยู่อันหนึ่งอ่ะอาจารย์ต้นเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าในแผนพัฒนากีฬาแห่งชาติเนี่ยตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่ฉบับที่เจ็ดแล้วแผนพัฒนากีฬาแห่งชาติเนี่ยมันเขียนว่านำวิทยาศาสตร์การกีฬามาใช้ให้เกิดประโยชน์นิดหนึ่งเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นใบเบิกทางให้วิชาชีพของวิทยาศาสตร์การกีฬาได้ไปหลายๆทางมันตอบโจทย์จริงๆเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬามาเนี่ยมันทุกระดับอะตอนนี้มันใช้หมดถามว่ามันมีความสำคัญสำคัญจริงๆเพราะว่าเราเป็นพวกแบบว่าคือไม่ไม่ไม่เหมือนหมอไม่เหมือนกายภาพ
Nutrition ครับ ครับ
อันนั้นคือหลังจากที่มันเกิดเหตุแล้วแต่เราเนี่ยเป็นฝ่ายป้องกันไม่ให้เกิดเหตุเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่าวิชาชีพเนี่ยมันมีความสำคัญนะคือทุกๆองค์กรเลยนะคะก็ให้น้องๆเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีความคิดอยู่ว่าจะเรียนตรงไหนดีหมายถึงว่าเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬาดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็อยากเชิญชวนนะเพราะว่าถือว่าเป็นวิชาชีพที่มีเกียรตินะพี่พี่ถือว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาเราเนี่ยเป็นวิชาชีพที่มีเกียรติมีเกียรติในการที่จะเป็นช่วยคนน่ะก็คือช่วยคนให้มีสุขภาพแข็งแรงอ่ะก็อยากฝากน้องๆไว้แล้วก็อยากฝากอาจารย์ต้นด้วย เรื่องของสมาคมกีฬาที่ยังไม่มีวิทยาศาสตร์การการกีฬานะเพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของสถิติของนักกีฬาประเทศไทยด้วยมองมุมกว้างๆไว้
ครับ
นะคะ
ได้เลยครับก็ต้องขอขอบคุณพี่นกเป็นอย่างยิ่งเลยครับวันนี้พี่นกได้มาแลกเปลี่ยนแล้วก็แบ่งปันในเรื่องของประสบการณ์แล้วก็ความรู้ดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสายงานที่เกี่ยวกับในเรื่องของสินค้า product ที่เกี่ยวกับเรื่องของกีฬาบางทีเราอาจจะมองข้ามไปหรือพวกการทำอีเวนต์อะไรต่างๆนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการที่จะต่อยอดในเรื่องของพวกสมาคมกีฬาอะไรก็ได้นะครับบางทีเราอาจจะคิดว่ากีฬาจะต้องเป็นสมาคมกีฬาอะไรเดิมๆนะครับแต่บางครั้งเนี่ยการเปิดตัวเรื่องของกีฬาใหม่ๆปัจจุบันก็มีมากขึ้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่นกเป็นอย่างมากครับขอบคุณครับพี่นกขอบคุณครับ
อืม ค่ะ ได้ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ